ฟืน 1 อาทิตย์ เดี๋ยวไปใหม่เนาะ แล้วก็นี่ เอาไว้นึ่งข้าวเนาะ จะได้ไม่ต้องใช้แก๊ส ตอนนี้รถเกี่ยวก็ออกไปแล้วเนาะเนี่ยแต่เราไม่ได้เซลฟี่ไว้เพราะว่าเราทำใจไม่ได้เนาะ อยู่ด้วยกันมา9 ปี ตั้งแต่ เลิกกับเก่ง แล้วแม่ก็ซื้อรถเลย เหนื่อย ไม่มีใครคนขับ ต้องจ้างหมด จ้างหมด ขับเทรลเลอร์นู่นนี่นั่นแบบลูกน้อง3-4 คน ขี้เกียจแบบ เหนื่อยเนาะ ขายออกไปซะบ้าง จะได้แบบพัก ไม่ต้องเหนื่อยเยอะ โอเคเนาะ นั่งรอหม้อข้าวสุกก่อนนะคะ ดูฟ้ากัน ฟ้า นี่ ตอนนี้ก็ได้ฟืนมาแล้ว น่าจะได้ใช้อาทิตย์หนึ่งใครไปอีก ตอนที่ไปเก็บอะทุกคน อยู่ในคอกอะมันเป็นเหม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 ็น เหมือนกลิ่นอะไรซากศพอะไรสักอย่าง เราก็เลยบอกว่า ขอฟืนหน่อยนะจ้า ขอฟืนหน่อยนะจ้า ขอฟืนหน่อยนะจ้า3-4 รอบ3 รอบ แต่ตอนกลับมาขี่ออกมาภายในหมู่บ้านเราไปเจองู อยู่มองคลองน้ำหน้าบ้าน พยหาร ตัวเริ่มเลย เราก็กลัวอยู่แต่ว่าถ้าเราไม่ไปมันก็ไม่ได้ฟืนเนาะ ก็เลยไม่เป็นไรกลางวันหรอก ถ้ากลางวันไปได้แต่ถ้ากลางคืนไม่ไป ถ้าตอนกลางคืนเคยไปใต้อึ่งกับไอ้เก่งเลยขี่รถไปตรง ทางมันทำมันตุ่ม มันก็ถือไฟฉายส่อง ส่องแล้วก็มีอึ่งกระโดดมาตรง ถนน แล้วเราก็ซ้อนรถ กลัวมาก แต่ถ้ามีมันเราก็ไม่กลัว ตอนนี้ไม่กล้าไปคนเดียว โอเค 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 ดูฟืนเรา เลิศไหมล่ะ ถ้ามันอยู่ในคอกมันก็เยอะมากเลยนะทุกคน แต่ถ้ามันก็ไกลอยู่ ถ้าเติมน้ำมันก็ประมาณ20 บาทรอบหนึ่ง 2 รอบ40แต่ถ้าได้เต็มล้อนี่ก็ได้ใช้1 อาทิตย์ คุ้มอยู่ เนาะ เดี๋ยว ให้ดูฝั่งนี้เนาะ โอเค โอเคค่ะ กับข้าววันนี้ก็จะเป็นปลาเผา นี่เผาให้มันแบบเกรียมๆนิดนึง แล้วก็พริกเนาะพริก นี่ทำไมไฟมันลุกอย่างนี้ นี่ แล้วก็พริกนี่ โอเค ปลาเผาของแท้เลย เอาปลามันก็เลยไฟลุก อันนี้นะ เกรียมนิดนึงเพราะว่ามันกินดิบเนาะ โอเค รอต่อไป เอามาจากทุ่งนาคือเก่า เดี๋ยววันนี้ก็จะไปอีกคือเก่านะ ไปโฮมสเตย์แล้วก็เลยไปนาด้วย โอเค แจ่วมีแจ่วแล้ว มันต้องพลิกบ่อยๆไม่งั้นมันจะไหม้ พลิกบ่อยๆ โอเค จะเป็นปลาตะเพียนนะ ปลาตะเพียนแต่มันไม่ไข่เท่าไหร่นะ มันไม่มีไข่อะ เมื่อคืนนี้ดูข่าว ตี 1เที่ยงคืนเก็บไปฝันเลยอะ ฝันเห็นพวกแบบนักข่าวอะ กลัวมากเลย คิดดูเหอะขนาดดูในทีวีดูในโซเชียลยังกลัวอยู่ที่บ้านเลย <coughs> ถึงขั้นเก็บไปฝันเลยนะ ไม่เกี่ยวกับพวกไซยาไนด์อะกลัวมาก พลิกละ เสียงปลาว้าวขึ้นใหม่ค่ะ มันไม่มีถ่านเราต้องเอาฟืนมาใส่แล้วรอให้ไฟมันมอดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แล้วค่อยปิ้ง ไม่มีถ่าน ต้องไปซื้อถ่านมา โอเค รอให้มันสุกก่อนเนาะ นี่ก็สุกแล้วนะเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูสิ เอ้า ทำไมมันหลุดอย่างนี้วะ อ่ะ ไปเอาแจ่วกัน ปิ้งปลาตะเพียนหรือเปล่า ปลาอิหยังบ่ฮู้ เห็นอยู่ในตู้เย็น แบ่งกันคนละสองตัว นี่ รถเกี่ยวเขาก็เอาไปแล้ว เขาเอาไปแล้วรถเกี่ยว บ่มีไผขับ มันยาก ซื้อมาก็ต้องจ้างเบิด เพราะว่ามันบ่มีคนมาขับ นี่เนาะ จ้างเบิด เมื่อย ก็เลยขายออก ยามมีคนมาขับ ยามใดค่อยซื้อใหม่ มันบ่มี หมาสาธารณะไม่มีเจ้าของ หาเอาดีไม่ได้ ไม่มีคนดูแล ต้องดูแลตัวเอง แม่นบ่ ใช่ไหม ดูปลาก่อน โอเค ไปหาแก้วก่อน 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 มื้อวานมันกินข้าวอยู่ มันถืกด่าหลายมื้อวาน มันก็เลยคิดได้ มันเลยกิน มันกินข้าวไปจานหนึ่งแล้วมันก็นอน แล้วมันก็เป็นจั่งซี้ มันก็ถืกด่าอีกยามมื้อเช้า เพราะว่ามันเป็นบ้า ว่าแต่ผู้ใดมาหน้าบ้านมันกระโดดโลดเต้น มันจะออกไปหาหมาซุมข้างนอก ฮู้เด้นี่ เฮาเว้า เอื้อยมันบ่ลุกมาเพราะว่าย้านได้กินข้าวก็เลยนอนอยู่หั่น เบิ่งหน้ามัน นี่ มันเป็นอีดำข้างเฮือนเด้นี่ ตัวนี้ มันซั่ว มันซั่วที่สุดของหมา มันฟังเด้นี่ มันเก็บความแค้นเอาไว้ มันเก็บไว้ นี่ เบิ่งหน้ามันโลด